มา อย่าหลุด หมุนมา มา ดิ้นมา เฮ้อ โย เออ โย ฮู้ว้าวใสสวยด้วย ฮู้ ใสสักก่อน เอ้ย <laughs> จะหมดเวลาตีปลาอยู่แล้ว ดีนะที่ได้มา อู้ ไซส์สวยค่ะ สี่ขีด สามขีด สี่ขีด ห้าขีด สวยสวย นี่ นะคะ อ่ะ ครีมอยู่ไหนวะเนี่ย ลองสวยๆ มีตัวป่ะมีตัวป่ะ ปลาขยับน้ำ อือหืออยู่ไหม อืมรอบสอง อยู่สิ อยู่ อยู่ อยู่สิครับ อย่างนี้อยู่สิครับ อ่าเฮ้ยมา อืม ตัวที่สอง โอ้โห ไซส์ mini mini โหย นี่ฟอสซิล ตัวเล็กตัวใหญ่ก็จัดได้หมดนะคะ ป๊อกแล้ว เห็นมันกัดลูกปลานะคะเมื่อกี้ เห็นมันกัดลูกปลานะคะเลยตีใส่ ใส่ป๊อกอีกแล้วค่ะ แต้มที่สาม เดี๋ยวยางฟอสซิลอีกเช่นเคยนะคะ นะคะ ชั่วโมงเดียวได้สามแต้ม นี่มันคันมือค่ะ มันเสี้ยน ขอซะหน่อย สามแต้มก็ยังดีเดี๋ยว เอาตัวเล็กปล่อยนะคะ เอาตัวใหญ่ไว้ตัวเดียว ครับ เรียบร้อย กี่โมงกี่ยามแล้วไม่รู้ กลับบ้านแล้วค่ะ เป็นผู้หญิงด้วย มาคนเดียวอันตรายเนาะ รีบกลับบ้านก่อน เดี๋ยวแว้นมอไซค์กลับนะคะ ช่วงนี้ ติดตกปลาค่ะ <laughs> คนเดียวก็มา ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ